สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พามาชมนะฮะต้นเศรษฐีวินสันด่างนะครับ นะฮะ ต้นนี้นะครับ เพาะจาก นะฮะจากท่อนนะครับจากตานะครับ เป็น นะฮะต้นเศรษฐีวินสันนะครับ ก็มี2ใบนะฮะ2ใบด่างสวยๆนะฮะด่างสวยๆเลยทั้ง2ใบ นะครับ2ใบก็อีก1หลอดนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ สภาพสวยนะครับสวยแข็งแรง สวยแข็งแรงรากเดินดีแล้วนะครับรากเดินดีแล้วนะฮะ โอ้นี่ให้ชมนะครับ อันนี้นะฮะนี่ใบ นี่คือใบที่1นะครับ ใบที่1ใบนี้นะครับนี่ใบที่1นะฮะ อันนี้ใบที่2ใบที่2นะครับ แล้วก็ หลอดใหม่ก็กำลัง จะแทงขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นข้อนะฮะข้อตาของเขานะครับ นี่ รากเดินดีแข็งแรงนะครับใส่กระถาง ประมาณ5นิ้วนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ทั่วประเทศนะครับจัดส่งให้ฟรีนะฮะรับประกันการจัดส่งนะครับ โอ้ย รับประกันการจัดส่งนะฮะ ใครยังไม่มีนะครับต้นเศรษฐีวินสันด่างนะครับเป็นไม้นิยมไม้มงคลนะครับ นะฮะ ต้นนี้นี่แข็งแรงแล้วนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ สวยมากฮะสวยมากนะครับก็ ใครชอบนะฮะก็ทักมาทาง Facebook ธงชัยบุรีรัมย์นะฮะหรือทาง LINE นะฮะ ID LINE 061-463-9956 นะฮะ ID LINE ผมนะครับหรือโทรมาเลยก็ได้นะฮะ 1,000 บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับมีอยู่ต้นเดียวนะฮะสภาพนี้มีต้นเดียวเท่านั้นนะครับ ใครทักมาก่อนได้ไปก่อนนะครับนะฮะพิจารณาดูนะครับ นะฮะ เศรษฐีวินสันด่างนี่น่าเลี้ยงนะครับเพราะต้นใหญ่ไปนี่ ขายได้ 5,000 6,000 เลยนะครับสำหรับวินสันด่างนี่เป็นไม้ที่ ตลาดต้องการตลอดนะครับทำยอดยากนะฮะ ขยายพันธุ์ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเพราะว่าใช้เวลานะครับ ตามสวนต่างๆยังไม่มีนะครับเศรษฐีวินสันด่างนะฮะยังหายากอยู่นะฮะ นะครับก็ลองดูนะครับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับอย่าลืมนะฮะโทรมาที่ 061-463-9956 นะฮะ Facebook ธงชัยบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ